หลายๆ คนอาจจะคิดถึงคุณตากับคุณยายนะคะ คุณตากับคุณยายก็คงยังทำหน้าที่เหมือนเดิมเก็บผักขายเหมือนเดิมทุกวันนะวันนี้ทำอะไร อันนี้คุณยายเก็บหอยขมเตรียมส่งลูกค้านะคะ เก็บมาแล้วนะคะ เอามาผึ่งไว้นะคะ ให้เขาจำศีลเนาะแล้วก็คุณยายก็จะมาเก็บห่ออีกทีนึงเพื่อจะส่งให้ลูกค้า การที่เรามีสระน้ำนะคะ การที่เรามีน้ำอยู่ภายในบริเวณบ้านหรือบริเวณฟาร์มมันทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากขึ้นนะคะทำให้เรามีรายได้นะคะทำให้เรามีกินมีใช้ พอเหลือกินเหลือใช้แบ่งปันได้เราก็แบ่งปันนะคะการที่เรามีกินมีใช้มันทำให้เราไม่อดอยากนะคะ ไม่เป็นภาระต่อสังคม เมื่อมีมากนะคะ มีคนมาขอแบ่งซื้อเราก็ขายนะคะ สร้างรายได้ให้เราได้อีกทางหนึ่งถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่ดีมากๆนะคะ จากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยค่ะ คุณตาคุณยายภารกิจของเขานะคะ ในทุกๆวันหลังจากที่ยายตื่นเช้าขึ้นมานะนึ่งข้าวหุงข้าวทำกับข้าวไปใส่บาตรแล้วก็คุณยายก็จะกลับมาแบบนี้ค่ะ มาแพ็คของเพื่อส่งลูกค้าคนอยู่ที่บ้านอยู่ที่สวนนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราได้นะคะ ไปแล้วค่ะท่านผู้ชมเอาคลิปคุณตาคุณยายนะคะ มาให้ทุกคนได้หายคิดถึงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ